สวัสดีค่ะวันนี้มากับไพ่ลูกรักนะคะ Chakori Tarot นะคะก็คนที่เล่นสะสมไพ่หรือว่าอยู่ในวงการนี้น่าจะรู้จักคุ้นเคยเนาะเพราะว่ามีมานานแล้วล่ะแล้วก็น่ารักดี <laughs> ชอบหลอนๆดี <laughs> ค่ะก็วันนี้จะมาเปิดไพ่เนาะดูดวงเดือนมิถุนายนกันดีกว่าเดือนมิถุนายนใกล้จะถึงแล้วชีวิตของเราจะเป็นอย่างไรนะ <laughs> ความรักการงานการเงินสุขภาพโชคลาภนะคะเรามาดูกันแล้วก็จะแอบสอนด้วยมีใครพร้อมไหมนะคะสำหรับคนที่ ยังไม่เคยเรียนอ่านไพ่เลยซื้อแต่หนังสือมาอ่านหรือว่ายังไม่รู้เรื่องอะไรเลยแต่มีไพ่อยู่สำรับหนึ่งอยากดูเป็นจังนะคะมาค่ะเดี๋ยวจัดการให้นะคะสอนให้ค่ะแบบฉบับของคนที่เป็นมือใหม่นะคะมาลองดูกันว่ามันยากหรือมันง่ายยังไงนะอะไรอย่างเงี้ยนะคะมาเตรียมไพ่วิธีการเตรียมไพ่ก็หยิบออกมา <laughs> ตั้งจิตนะคะ ขอให้คำทำนายในวันนี้ แม่นยำเที่ยงตรงนะคะตั้งจิตตั้งจิตแล้วก็สับค่ะสับด้วยความสดชื่นแจ่มใสเบิกบาน <laughs> ไม่เอาพลังงานลบไปให้พี่ไพ่นะคะ <laughs> เราก็สับนะคะแล้วก็เตรียมนะคะวิธีการก็จะ สอนแบบง่ายๆ simple สบายๆนะคะ ความรัก เราก็สมมติว่าเรากรีดแล้วเรากรีดแบบนี้ดูความรักนะคะดูความรักเดือนมิถุนายน <laughs> ความรักนะคะ3ใบค่ะ3ใบเอาหลุดเฟรมนะคะเนี่ยความรัก3ใบพักไว้ก่อน การงาน3ใบค่ะการงาน นี่นะคะ การเงิน ใบนะคะ ถ้ามีการเงินแล้วก็ต้องมีโชคลาภสินะโชคลาภนะคะโชคลาภก็อีก3ใบนะคะหยิบไปเลยอย่างละ3 3 3นะคะแล้วก็สุดท้ายในเรื่องของ สุขภาพนะคะชุบ ชุบ ชุบกรอบการทำนายในวันนี้คือดวงเดือนมิถุนายนดูเองอ่านเองประมาณนี้นะคะกรอบการทำนายคือเดือนมิถุนายนนะจ๊ะไม่ใช่ดวงรายปี <laughs> ไม่ใช่3เดือน6เดือนนะคะเดือนมิถุนายนเท่านั้นนะคะอ่ะ ก็ดูทีละเรื่องหยิบทีละกองนะคะไม่ต้องหยิบเยอะเดี๋ยวงง <laughs> นะคะมาดวงความรัก7ไม้เท้า7อะไรเนี่ย7ถ้วย7อะไรทุกอย่าง ดวงความรักนะคะดวงความรักไพ่7นะคะ ไพ่8นะคะ ไพ่10นะคะ ก็ ดวงความรักนะคะ ดูแต่ตัวเลขดูแต่ตัวเลขนะแล้วก็ดูบนหน้าไพ่นะคะ1 2 3นะคะ เราอยากรู้ว่าไพ่แต่ละใบ มีความหมายยังไงก็ไปเปิดสมุด <laughs> นะคะ7คือ การเลือก 7 คืออะไรที่มันเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้าย <laughs> 7 คืออะไรที่วัน 3 วันดี 4 คืนเดี๋ยวเอาใหม่ 7 คืออะไรที่ 3 วันดี 4 วันไข้ แต่ถ้าสำหรับคนโสดอ่ะดีๆก็มีนะคะ แย่ๆก็มีนะคะ ถ้าเป็นคนโสดขึ้นด้วยไพ่ใบนี้นะคะ เรียกว่า เก่าไปใหม่มา ที่เก่าๆที่รกใจออกไปที่ใหม่ๆ เปย์เก่งๆ น่ารักน่ารักนิสัยดีรวยๆ <laughs> กำลังจะเข้ามา อันนี้เรื่องจริง <laughs> ส่วน 8 นี่คืออาจจะมีระยะของความห่างเหิน ระยะห่างหรือการที่ต้องไขว่คว้านะคะ7กับ 8 ก็เท่ากับว่าถ้าช่วงนี้คุณมีความรักอยู่ คุณจะต้องวิ่งตามมันนิดนึงนะมีบางอย่างที่ไม่เข้าใจฉันสงสัยจังทำไม แล้วก็อยากจะเข้าหาเขา อยากจะชดเชยให้เขา อยากจะอะไรให้เขา แล้วก็วิ่งเข้าหาความรักนะคะ7กับ 8 ส่วน 10 อันนี้แถมมานิดนึงเป็น 10 ดาบด้วยนะคะไพ่ใบนี้นะ เรียกว่าอุปสรรคเยอะนะคะ คนที่มีคู่รักอยู่เรียกว่าจะเจอสภาวะที่กดดันทั้งคู่เลยนะคะสภาวะแวดล้อมกดดัน แล้วก็ปรึกษาอะไรกันก็คุยไม่ค่อยจะเข้าขาไม่รู้เรื่องนะคะแล้วก็มีเรื่องให้กังวลใจต่อกันเยอะมากนะคะก็ไพ่ชุดนี้ถ้าตีความในมุมของคนโสดนะคะก็คือมีคนเข้ามาแหละเก่าไปเคลียร์เรื่องแย่ๆเคลียร์เรื่องลบๆกันออกไปใหม่มาใหม่ก็ยังต้องปรับจูนอะไรเงี้ย อาจเจอคนเจ้าชู้ก็เป็นได้ใหม่มาจริงมีใหม่เข้ามาจริงแต่ว่าเจ้าชู้ เดี๋ยวมาหายหายจะเอายังไงกันแน่ทำให้เรารู้สึกเสียเซลล์รู้สึกไม่สบายตัวประมาณนี้ดวงความรักยังทรงๆยังไม่ค่อยมีอะไรโดดเด่นสำหรับเดือนมิถุนายนนะคะดวงใครก็ไม่รู้เนี่ยไม่ใช่ดวงอาจารย์ด้วยไม่ใช่ <laughs> ต่อไปเรื่องของการงานนะคะก็หยิบมา3ใบนะคะโอ้โห นี่มันดวงใครเนี่ยมีแต่เรื่อง <laughs> อาจเจอวิวาทะกับคนในที่ทำงานเดียวกันหรือถ้าใครที่ทำธุรกิจส่วนตัวนะคะจะเจอประเด็นปัญหาที่ถกแล้วไม่จบไม่สิ้นปรึกษาแล้วไม่จบไม่สิ้น แก้ปัญหาเอาแผน A มาแก้ยังไม่ได้ต้องต่อด้วยแผน B แผน B แผน C นะคะไพ่3ใบนี้ก็คือไพ่ดาบนะคะ แล้วก็ไพ่10แล้วก็ไพ่2นะคะเรียกว่ามีอะไรอีลุงตุงนางหลายอย่างนะ <laughs> ความรักก็ไม่ดีการงานจะมาไม่ดีอีกได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะคะเรียกว่า มีอุปสรรคมีปัญหาแทรกเข้ามาและปัญหาเฉพาะหน้าเยอะมากปัญหาเก่าเด้งเข้ามาด้วยปัญหาเก่าๆที่ยังเคลียร์ไม่เสร็จเด้งกลับมาให้ต้องแก้ปัญหาเฉพาะหน้าอีกทำคนเดียวไม่ได้แล้วเคลียร์คนเดียวไม่ได้แล้วต้องมีตัวช่วยต้องมีคนที่อาศัยพึ่งพาอาศัยกันนะคะ ก็หนักอยู่นะคะถ้าพูดถึงคนว่างงานเจอไพ่แบบนี้คือ2เดือนนู่นน่ะหางาน2เดือนเต็มๆ <laughs> บอกได้เลยหางาน2เดือนเต็มๆถึงจะพอมีหวังมีโอกาสที่จะได้งานดีๆบ้างนะคะโอ้เหนื่อยเก็บ <laughs> อะไรที่ไม่ดีเราจะไม่ดูนานนะ <laughs> แล้วก็ทิ้งไปนะมาดู การเงินบ้างนะคะการเงินไพ่ของการเงินเนาะ <laughs> นี่ไพ่อะไรเนี่ยจับใหม่ได้ไหมคะจับใหม่ได้ไหมคะหมอ <laughs> โอเค การเงินนะคะ รายรับ เหมือนเดิม <laughs> ถ้าคาดหวังในเรื่องของยอดหรือก้อนเงินหรือกองทุนหรืออะไรใดๆสักอย่างยังไม่มา ต้องรอด้วยความอดทน เก็บสะสมไปนะคะใครทำงานได้เงินเดือนหรือใครทำธุรกิจกิจการ แสวงหายอดขายแสวงหารายได้เนี่ยเรียกว่าต้องทำงานหนักมากได้ไพ่11นะคะทำงานหนักทีเดียวหนักอยู่นะคะ หนักแล้วก็ไม่ค่อยจะได้อะไรด้วย <laughs> 4ถ้วย ทำงานหนักแล้วรอดไปวันๆนะคะเอาตัวรอดได้ไปวันๆนะคะและอันนี้ไพ่6ก็เรียกว่าความขยันหมั่นเพียรนะคะก็จะทำให้มีมาตรฐานในการสร้างรายได้อยู่แล้วนะคะคือไม่อับจนหนทางไม่มีปัญหาที่ต้องใช้จ่ายอะไรนักหนาหรอกแต่ว่า ฟันเฟืองในการที่จะดึงดูดเงินเข้ามามันพลังงานน้อยเหลือเกินแบบนี้ต้องมูแล้วมั้งแบบนี้ต้องไปมู <laughs> ต้องมูซะหน่อยนะคะ อ่ะดูโชคลาภบ้าง มีไหมเพียงเพียงเพียง <laughs> โชคลาภนะคะ ผู้ตายนี่มันดวงใครเนี่ย ลาภยังไม่มานะคะลาภยังไม่มาแต่ลาภลอยลาภลอยปลายเดือนมีสิทธิ์ได้ลุ้นแน่นะคะ9นะคะลาภลอยมาเองมาเองแบบเหมือนเราปลงไปแล้วอะเราไม่หวังอะไรแล้วเราเฉยๆกลับกลายเป็นพลังงานดึงดูดดีๆเข้ามาซะงั้นนะคะได้โปรเจกต์ ได้เลขเด็ด ได้แหล่งที่มาของรายได้ดีๆและได้โชคลาภ มาแบบลอยๆไม่ได้แสวงหาไม่ได้วิ่งเข้าหาด้วย1ตับ1ก้อน กำลังดีเลยทีเดียวถือว่าดีอ่ะเป็นไพ่ปลอบใจที่ดีมากๆนะคะแต่ว่าในเรื่องของความซีเรียสจริงจังอ่ะเช่นถ้าเราต้องการมันมากๆหรือเราแบบไขว่คว้ามันมากๆไม่ว่าจะเป็นเลขหรือการเสี่ยงโชคหรือ ก้อนเงินหรืออะไรใดๆที่เราต้องการเกี่ยวกับการเงินเนี่ย มันจะไม่ค่อยได้ดั่งใจเท่าไหร่ ไม่ยากจนไม่อับจนแต่ยังไม่มาจนกระทั่งปลายเดือนนะคะรอรับเนาะ <laughs> สุดท้ายแล้วค่ะสุขภาพนะคะสุขภาพเป็นอย่างไรบ้าง <laughs> หวังว่าจะมีอะไรดีๆบ้างนะอ่ะโอเค โอ้ยเอาอีก <laughs> ต้นเดือนกลางเดือนโอเคมากๆ <coughs> นะคะพลังงานดีนะคะไม่เจ็บป่วยที่เคยเจ็บป่วยก็จะ บรรเทาลงใครที่มีอาการเกี่ยวกับข้อเกี่ยวกับกล้ามเนื้ออาการเรื้อรังต่างๆออฟฟิศซินโดรมโรคกระเพาะหรืออะไรเงี้ยจะได้เจอยาดีจะได้เจอการทรีทเมนต์หรือการรักษาที่ดีขึ้นนะคะแล้วก็สบายตัวนะคะสุขภาพสมบูรณ์แข็งแรงจิตใจเบิกบานแจ่มใสพร้อมกับการ สู้ศึก <laughs> ไม่ว่าจะเป็นการงานความรัก <laughs> ก็เรียกว่าสุขภาพดีไม่มีการเจ็บป่วยอะไรที่รบกวนจิตใจแล้วอาการเดิมๆก็จะบรรเทาขึ้นด้วยนะคะใครที่กายภาพส่วนไหนอยู่นะคะก็จะเห็นผลลัพธ์ที่ดีขึ้นแต่ แต่ ปลายเดือนนะคะช่วงปลายเดือนเนี่ยอยากให้ระวังนะคะ การแตกหักเสียหาย อันนี้ขอตีความ2อย่างดีกว่า 1. ของรักของหวงหรือของใช้ นะคะแตกหักเสียหายหรือเสื่อมคุณภาพกับ2คือบาดเจ็บแค่เล็กๆน้อยๆจากความประมาทของตัวเองมีดบาดเอกสารบาดมือของหล่นใส่นิ้วโป้งเท้า <laughs> รถโดนขูดมีรอยขีดข่วนเนื่องจากไปจอดแล้วจอดชิดกันเกินไปหรือจอดแล้วโดนเข็น <laughs> อะไรอย่างเงี้ยนะคะก็นิดหน่อยในช่วงของปลายเดือนถือว่าเป็นการฟาดเคราะห์นะคะฟาดเคราะห์ไปแล้วก็จะได้รับอะไรดีๆเฮงๆปังๆในช่วงเดือนกรกฎาคมไง <laughs> นะคะคิดดีไว้ก่อนคิดดีคิดบวกไว้ก่อนอ่ะนี่แหละตัวอย่างการอ่านไพ่หยิบง่ายๆเลยเรื่องละ3ใบแล้วก็อ่านไปแต่ก็แอบสารภาพนิดนึงว่าไพ่ชาคารี่เนี่ยอาจจะอ่านยากหน่อยนะคะเพราะว่ามัน มีรูปภาพแล้วก็มี การสื่อที่ไม่เหมือนกับภาพมาตรฐานของไพ่ทาโร่นะคะใครที่มีไพ่ทาโร่แบบมาตรฐานเนี่ยก็เดี๋ยวมาสอนอีกรอบนึงดีกว่านะคะไพ่ทาโร่มาตรฐานก็จะดูง่ายกว่าแล้วก็ ตีความได้แบบเร็วกว่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะถ้าชาคารี่เนี่ยเขาอาจจะมีอะไรลึกซึ้งลึกลับนิดนึง <laughs> เข้าถึงยากคุณน้องเขาอะค่ะคุณน้องเขาจะเข้าถึงยากนิดนึงนะคะก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวครั้งหน้านะจะมาสอน บนหน้าไพ่ที่เป็นไพ่มาตรฐานละกันนะคะก็จะได้ดูไปพร้อมๆกันแบบง่ายขึ้นเนาะนะคะ ก็ใครที่มีปัญหาหรือไม่สบายใจหรือกังวลใจหรือไม่ได้กังวลอะไรเลยค่ะแค่อยากรู้ว่าเดือนมิถุนายนชีวิตจะเจอกับอะไรบ้างอยากรู้จังเลยค่ะก็มาดูส่วนตัวได้นะคะ ถ้าอยากอ่านไพ่เป็นมีไพ่อยู่แล้วไม่อยากเสียตังค์ให้หมอนะคะเปิดไพ่แล้วอยากดูเองนะคะก็ยินดีสอนให้นะคะสอบถามได้มีรายละเอียดนะคะสอนจริงสอนดีสอนลึกใครที่จะเอาความรู้นี้ไปประกอบอาชีพสร้างรายได้ทางออนไลน์ยินดีสอนให้แบบครบวงจรนะคะสอนลึกไปถึงเรื่องของการตลาดด้วยนะคะก็นั่นแหละหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะคะวันนี้ขอลาไปก่อนเจอกันครั้งหน้าสวัสดีค่ะ